ตามมาเบอร์ยี่สิบสามของดอนใหญ่ เด็กดอนใหญ่นี่ไม่ธรรมดา ผมก็คนดอนใหญ่ <laughs> มาอยู่หนองคนก็เป็นคนหนองคน อ่ายี่สิบ แปดเออเคยอยู่บ้านเฝ้าเหมือนกันครับผมนี่ เด็กทั้งสามหมู่บ้านนะครับผม ยี่สิบหก ของ
อันนี้ ระหว่างบ้านโนนสำโรงกับบ้านยางนะคะ
ดอนใหญ่
บ้านยางเสิร์ฟ
เออข้ามมาให้ ไปทันทีโอ้โห ห่างไกลเหลือเกินไอ้น้อง อ่ะต่อไป สุดๆกันหน่อยนะครับ ค่อนข้างร้อนอากาศร้อนอารมณ์หงิดงุนงิดครับนักกีฬา ไม่ว่ากัน หลังจากแข่งขันแล้วก็ไป ดื่มฉลอง เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
กองเชียร์บ้านยางกับบ้านโนนสำโรงค่ะ
ครับ บ้านเข้า มาจับลูกได้ <laughs>
ครับ นักกีฬาวอลเลย์ชายต้องเข้านะครับเข้าร่มก่อนได้นะครับ เข้าร่มก่อนนะครับเข้าร่มก่อน ดอนใหญ่ยังไม่เลยเวลานะครับ
อ่า
รอดอนใหญ่เปลี่ยน
เออ
บอลเสร็จนะครับ
ไม่ได้ชายก็แข่ง ดอนใหญ่ ดอนใหญ่ยังได้ลูกอยู่ ยังได้ลูกกลับขึ้นมากลับขึ้นมา ปะทะกับ นี่ สิบห้ายัง ฟาวอ่ะเปลี่ยนตัวไหมครับเนี่ย เปลี่ยนตัวยี่สิบห้าลง เบอร์ยี่สิบสองออก ยี่สิบสามลงเบอร์ยี่สิบเจ็ดออก ครับโอเค วาย ลูกเป้า ออกไปอีก สิบห้า ดอนใหญ่ เอายี่ห้า กลับมา เอาออกไปอีก ทีมหา เอ้า เบอร์สิบห้า
วอลเลย์บอลชายนะครับ บ้านเข้าหนองมะพลนะครับ หนองมะพลพร้อมแล้วลงสู่สนามได้เลยนะครับเราจะขยับขึ้นไปนะครับเราจะไม่รอนะครับ เชิญหนองพลนะครับบ้านเข้าพร้อมอยู่แล้วนะครับหนองพลลงสู่สนามวอลเลย์ชายนะครับ
เอาไงดอนใหญ่ดอนใหญ่ดอนใหญ่ยี่สิบสาม เลี้ยงเดียวมาเลี้ยงเดียวส่งมาหน้าประตูเอ้าโอ้โห ไม่ธรรมดาทำเขียวได้ เบอร์ไหนทำเขียวนี่เจ็ด ยี่สิบหกครับเธอ